อืมพามาเมืองมาเมืองรถเร่รถเร่เพิ่นขายของ
ได้บาท
โอ้โห
เอาเอาเอา
เอาไปเลยเนาะ
เพิ่นไต่เองบ่
เอาเงินหาสิบบาทอยู่หันไม่แม่เนี่ยละ
งาน ใช่เองครับ
เอามึงกันอ่ะมันนั่นนั่น
โอ้มีแตะกี้ซ่อนกับมันอันนั้น
เออ ไปกินกับข้าว
แมงร่วมครับ
อืม
เอากระเป๋าแม่มาละเงินหาสิบบาทแม่อยู่ในกระเป๋า เอาสองขีดนั่นก็ได้พี่น้อง
บ่เบิ่หล่น
เบิดจักบาทหรอ
บ่ฮู้ เดี๋ยวจะลดให้ด้วยดอก
รถน้ำแน่
เออ
มีแต่แมงงามๆหั่นดอก
แต่แม่งาม
แม่นครับ
บางหมองมีแต่แมงอันอีหยังเกาะ แมงเมาแมงอันนี้ปนหลายมันบ่เป็นตากิน
ยังเมาปวดหลายติ
แม่นแมงตัวน้อยๆแหม
ๆมันบอกคือของเจ้าเลยพี่ไง
อืมบ่งามกันจังซี่
คือกิหลีดหน่อยสิแม่นอันนี้มันงามอยู่ นี่ แมงร่วม
ครับผม
พ่อตาเรามาขาย
เหยียบก็สี่ขีดครับเอาเจ็ดสิบบาท
ขัว
อาดคือหลายแท้
ผมเจ็ดสิบบาทครับ ขอบคุณครับครับ
หวานเลย
นั่นแหละเนี่ยมันแซ่บ
จ้ามีไฟ
<laughs>
เอาไฟใส่ฟืนเอาฟืนใส่ไฟ พ่อตาเรามาขายแมง เอาใส่แน่น่ะแดง แมงแมงกีซอน ซ้ำมีไฟจังหน่อยมันบ่มีไฟ มันบ่มีฟืนหน่อยๆอ้อย <coughs> เปิดลมทอค่ะเดี๋ยว ไม่เอ้ยตาสิสตาร์ทรถละเด้อ <laughs> มื้อนี้เมนูแมง
มื้อนี้เมนูแม่งได้ไปหน่อยเลย
แมงกับแมงแต่ว่าได้หลายอยู่เด้เนาะ
หลาย
มีแต่แมงงามๆอยู่พี่น้อง นี่เด้เฮาบ่ได้หาเด้พี่น้องบ่ได้หาก็ว่าบ่ได้หาเด้
อันนี้เพิ่นนั่นไต้
เพิ่นไต่มาขาย
ไต้มาขาย
ถ่ายให้เห็นเลย กี่ปมคือกันกะ
โอ้ยสิไปอัน กุนแนวไหนจะสิไปเอาแนวไหนเนาะ
หลายคนสิว่าน่ะนะซื้อก็ว่าซื้อขายเอ้ยหาก็ว่าหาเดะ
หายก็ว่าเออหายก็ว่าหาเนาะ
<laughs> แต่ว่าคัน
ไปตัวเพิ่นยังไง
คันหน่อไม้เรามีอยู่กับเห็ดนี่แม่ไปหาอีหลีพวกนี้คือเราซื้อเอาพี่น้อง โอ๊ยแต่กี้ไฟเรามีบ่ได้ซื้อซ้ำเนาะ
บ่ได้ซื้อซ้ำ
ไฟมันขาดซื่อๆไฟหล่อแมงพ่อ
ไปรอแม่ง
ไฟหล่อแมง
มันบ่อยากไต่เพราะว่ามันนั่น เขาบ่ถอก
แม่น น่ะพินเลาซื้อไฟล่อแมงให้แต่กี้แม่ใหญ่เลาอยากเที่ยวไปซื้อเขาเจ้าพ่อเลยจัดการเฮ็ดเลย
บาทมันขาดไปเลยบ่ได้ซื้อเลยมันแพง
บ่ได้ซื้อเลย
หลอดหนึ่งเจ็ดแปดร้อยพุ่นเนาะ
แพงซั่วสิมาไล่สายอีก
ตลอดหลอดแม่งเนี่ย บ่แม่นหลอดแม่งอีก สายอีก
สามหลอดเนี่ยเนาะ สามหรือสี่หลอดสี่หลอดบ่ อันนี้แมงตั๊กแตนแม่นบ่แม่คือแมงมันเขียวๆแมงมัน
แม่น ตั๊กแตน
อืมแมงมันพี่น้องเคยเห็นบ่
อ๋อนี่แมงมัน
นี่นี่นี่แมงมันนั่น บางบางคนคันรุ่นหลังรุ่นนี้อาจจะบ่ฮู้
อืม แมงมันเวลาเกี่ยวเขามันก็มาลง
แม่นยามเกี่ยวข้าวไปเก็บ น้องบีฮู้อยู่เดะ แมงมันโอ้โอ้โอ้
มันขี้เต่า
แมงมันแมงกับตับเต่า แล้วก็แมงกิลีดจีซ้อนส่วนมากจีซ้อนหลายเนาะ
นี่เป็นที่ซ่อน
อืมจีซ้อนไข่บ่ เอ้ยมีแต่ตัวใหญ่
ถ้าบ่ว่าแม่งอันนี้บ่เอาเด้
แม่น ปกติหม้องอื่นเขาเจ้าแมงรวมมามันมีแต่แมงน้อยๆกิลีดฮ้องแต่ฮ้องแต่ออกจากไข่คือใดบุมาขายจั่งซั้นบ่เอามันมันบ่แซ่บ ต้องแต่จิ้มไฟใส่เปิดพัดลมใส่ติล่ะคราวเดียว
เอาห่อนอยู่บ้านนี่หยัง เฮ้ย ห่อน
มื้อเช้านี่ติดง่ายอยู่ฟืน
กำลังแห้ง
มื้อเช้าน้องบีดังปกติมื้อละชั่วโมง
เดี๋ยวมีเงินไปเติมแก๊สอยู่ ไปจ้างเงินกับพ่อไหนออกพี่น้อง
แมงตับเต่า
ก็ได้ไปบ้านได้ได้
เอาเอาเอาเต้น
งานหลวงเนาะ
เฮ็ดงานหลวงซั่วสิผ่านซั่วสิอันนี้
ว่าสีนี่ของเพิ่น ในงานของเอกชน
เอ๊ะ
หลวงก็รับเอกชนก็รับ
รับหมดแต่ว่า
รับหมด
ไกลไกลไกลตามระยะทางติ
ตามระยะทาง
<laughs> เออแต่กี้เพิ่นก็คอมเมนต์มาถามรับเฮ็ดบ่ ก็รับอยู่แต่ว่าน้องบีบ่รู้ว่าอยู่หม้องใดแหน่คันไกลหลายเราก็ไปบ่ฮอดแต่น่ะพินให้ไปเฮ็ดให้อยู่ไสเกาะ
ระยอง
อยู่ฉะเชิงเทรา อยู่สวนเลาก็ยังไปบ่ได้
มันไปว่าได้มันค่ายางอยู่ช่วง
แม่น มันหน้าฝนแหมพี่น้อง
ขาช่วง ขาช่วงเกี่ยวเขานี่ไปได้ ไม่เอ้ยตาละแล้วนั่นเด้อ
เกี่ยว เกี่ยวข้าวแล้วแล้วนี่คืออยู่แต่ว่าช่วงหน้าฝนพ่อเลาหญ้านำควายเลาเลาอุกนำควายเลา
เอิญบอกร้านสตาร์ทตาสตาร์ทรถแล้ว
ตาสตาร์ทรถนี่รถรับส่งตา น้องบีพาไปมั้งต้องเขียวเอาจังหน่อย
เอามามันกระตุ้นก็
ต้องใส่แห้งกระตุ้นใส่แห้งดานี่ไปเดี๋ยวนี้แม่มันสิบ่ทันรถนั่นเออฮะจงยางตาห้องแต่สตาร์ทรถ
ไม่มาบีบแตรเลย
ยังพันได้บีบแล้วห้องแต่สตาร์ทหลายคนสิว่าด่าบ่ด่าเด้แม่ด่าบ่
โคตรจะด่า
<laughs> บ่บ่บ่แม่นว่าใจดีบ่ล่ะเออบ่ได้มาอ้อยมาอิงนำเด้พี่น้องตรงตรงจุดปุดโลดเด้ถือก็ว่าถือนั่นนี่เป็นนั่งเฮ็ดหยัง
ไปไหนยังตาบีบแจ๊กแป๊กแป๊กแป๊กล่ะ
<laughs> ยามด่าก็ด่ายามบ่ด่าก็บ่ด่าแต่ว่าส่วนมากสิเป็นด่าน้องไปใส่บอกแม่แล้วบ่
ไม่แบบ
อืมไหวสอสอเด้อเบิ่นพ่อใหญ่บ่อยู่ดอกพ่อใหญ่ไปดอน ไปเลี้ยงปูตาให้แม่หน่อย อ้าวจะไปส่งพี่เหรอคะคนสวยป้ายางน้ำกลนกันปีนาก็ไล่ไปน้ำกันแล้วพี่น้อง ปีนาก็ไปเรียนโรงเรียนน้ำเอื้อยเอาเอาคือยางงะงะงะคือขี่ข้าดากแถบัดนี้เอาไปสอนข่วมเขายางมึงไปสอนข่วมเขายาง <laughs> ท่านกันพี่น้องห่างกันจักปีห่างกันสี่ปีน้องมาอยู่มสี่น้องพิมพ์อยู่ปหกอืมอืมกวนกันเด้นั่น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 เดี๋ยวเขาก็ตีขึ้นกวนต้อยนิดต้อยหน่อยเขาอยู่จั่งสั่นละปีนาก็ย่างไปลัดขึ้นอยู่หนีน้ำกันเลยย่ามมื้อแลงก็ลงน้ำกันแม่จะบ่ต้องได้ไปลัดแล้ว ปีนาเดี๋ยวลัก <laughs> แม่ว่าแม่นเหมือนหรอบ่แม่ <laughs> ยำออกยำเขาอยู่นี่ <laughs> ยำยัวยัวอยู่นี่บ่แม่นเหมือนหรอบ่
เพิ่งกินตัวเดียว
<laughs> ไปกินตัวเดียวยังคือสิยำโดนแท้ <laughs> ตัวเดียวให้ยำโดนโดน <laughs> เอ้ยลูกพ่อ
ซื้อขนม
มึงแม่คือกันบ่เดิน
อยากไปซื้อขนม
โพดโพ ไปพ่อพาไปซื้อไป
ไป
เอาตังค์มา
ไปไปสิ
ไป
มา
ไปหนึ่งเศร้าหนึ่ง
ไปสิอ่ะ
ไปซ้ำแม่จ๋าขัวแม่งแล้วผ่านไปนะให้แม่จ๋าขัวแม่งแล้วก่อนอย่าเอาแต่น้ำอารมณ์เด้อมันยามมื้อเช้า ซื้อขนม ให้พ่อพาไป ใหญ่ปานใดก็นั่งหน้า เฮ้ย ไปไปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆคนไปกวนกันอีกได้บัดนี้ นั่นนั่น ไปกวนกันอีกกับลูก ไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำ <laughs> อยู่ทาหันลาตาออกมาแล้วนั่น ก็รอติดตามคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมีหยังอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆน้องบีกสิถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้ล่ะ ลาตาออกมาละ หาโมงบาดนี้ ย่างไปขึ้นไปก่อนพี่น้องสวัสดีจ้า